โค้งสุดท้ายเรียนต่อโทที่อังกฤษรอบมกราแบบไม่ต้องใช้ IELTS สมัครเรียนต่อที่อังกฤษรอบมกรายังทันไหมคำตอบคือยังทันค่ะ แต่ผลภาษาต้องผ่านแล้วนะคะ อย่าเพิ่งช็อกไปค่ะ พี่ๆมีทางออกให้เสมอสำหรับใครที่เพิ่งวางแผนไปเรียนต่อโทอังกฤษรอบมกราแล้วยังไม่มีผลคะแนน IELTS หรือสอบมาหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่าน ถ้ากลับเรียน Pre-sessional ตอนนี้อาจจะยังไม่ทันนะคะ ไหนจะต้องเผื่อเวลาทำวีซ่าอีก มาค่ะ พี่จะบอกความลับให้ฟังว่าทำยังไงถึงจะไปเรียนต่อโทอังกฤษรอบมกราได้ทัน หลาย ๆ มหาวิทยาลัยในอังกฤษที่เปิดรอบมกราเขามี Waive IELTS ให้นะคะ แต่มีแต่นะคะข้อแม้คือ น้องๆ จะต้องจบหลักสูตรอินเตอร์มา และชื่อมหาวิทยาลัยที่น้องจบมาจะต้องอยู่ใน list ของมหาวิทยาลัยที่เขากำหนดนะคะ ดังนั้นไม่ใช่ทุกเคสนะคะที่เขาจะ Waive IELTS ให้ แต่แค่นี้เขาก็ใจดีกับเราขนาดไหนแล้วใช่ไหมคะ ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลาเราไปตั้งเท่าไหร่ ถ้าน้องๆ อยากทราบว่ามหาวิทยาลัยไหนในอังกฤษที่ Waive IELTS สำหรับสมัครเข้ารอบมกราคมปี 2026 นี้ รีบติดต่อพี่ๆ One Education เข้ามาเลยนะคะ